ยังไม่มีบ้านใช่ไหม
ยังค่ะ
ยังเอาจากคนนั้นนะ เอาจากคนนั้นมีรถหรือยัง
ยังค่ะ
เอาจากคนนู้น มีแฟนหรือยัง
ยังค่ะ
เอาจากคนนี้
ไป ไม่ เอาอย่างนี้ฟังนะครับใครต้องการจะจีบน้องลิซซี่เพื่อจะเป็นนายหัวตัวจริง
ผมจากไปหาตายายมึง
ผมจะใช้ฉิ่งเป็นสัญญาณนะครับฉิ่งแรกดังให้เลิกจีบฉิ่งที่สองดังปุ๊บให้หยุดจีบทันที
เอางั้นเหรอ
เวลาเท่ากันดูซิว่าใครจะจีบได้เนื้อหามากกว่ากัน
เอาไปนั้นเลยนะน้อง
เอาอย่างนั้นใครจะเป็นคนแรก
นี่เราจะตีจริงสัญญาณฟังสัญญาณจริง
ตีฉิ่งกันเลย
เอ็ดซี่เขาฟังสัญญาณจริงเราไปตีกันเงียบเงียบแม่ใครได้ยิน
ไอ้
อย่าให้ใครได้ยินเสียงจริง
ใครจะเป็นคนแรก คนแรกใครอ่ะ คนแรกใช่ไหมไปเอาไป เอาฟังเสียงจริง
สิจ๊ะพี่เองมีรถวีโก้พรีรันเนอร์อยู่ที่บ้าน4 คัน คันหนึ่งจะให้ น้องลิซซี่ไปขี่ส่วนตัวอย่าเก็บผีนะน้อง พี่ยังไม่เมียเป็นโปไม้ลูก4 คนแต่กับลิซซี่พี่ยอมรับ <laughs> มันเป็นมาหรือพี่เอาจริงไม่ลึกถ้าลิซซี่ของพี่ขอให้เยี่ยมไปจะแม่เป็นเวลา ยอดเร็วเลยกระดาษตั้งแต่ก่อยกูพี่มึงได้ก่อย
คนต่อไป
ย่อ
กติกา คือกูยังไม่ได้ตีฉีก
เอาเลยนี่ก็เอาเลยนี่ <coughs> ต่อเช้าไปก็
หมดเวลา
ไอ้กูจะแต่งตัวอิตา
คนต่อไป เริ่ม
เริ่ม
แต่ไอ้นี่ทำเป็นหูหนวกหมดเวลา คนต่อไป
เปรตโบ ที่รัก
กูบอกรู้ว่าที่รักมึงเจอจริงปอที่รักจริง
ทดสอบขั้นแรกผ่านไปน้องเขาเก็บคะแนนไว้ในหัวสมองเขาแล้วไม่ต้องกลัวเดี๋ยวเขาจะให้คะแนนใครเนี่ยอยู่ที่ดุลพินิจของน้องเขาเข้าใจไหมใครที่จะเป็นในหัวตัวจริงก็คือได้น้องลิตตี้เขาไปเลยไปเป็นภรรยาไปเป็นสามีกันเลยทำมาหากินแล้วนี่ได้เลยโตโยต้าวิโก้พรีรันเนอร์ไปอีกหนึ่งคัน น้องลิตตี้ขาผู้ชายโดยปกติของน้องเนี่ยน้องชอบผู้ชายแบบไหนคะ
ชอบผู้ชายมีรถค่ะ
นั่นชอบผู้ชายมีรถ มึงมีรถไหมเนี่ย
แหม รถยืมมากันแต่พอได้
มึงมีรถไหม
ไม่กูเบื่อไหวก็มัน
ถ้าไม่มีรถตกรอบน้องก็ชอบคนมีรถ โทรมามีรถเปล่า
พี่มีรถน้องแต่มีรถนิยม
ไอ้รถนิยมแหมไอ้คำคมลงไปเลยไป
นิยมแบบเนี้ย
ลงไปก่อนไป เอาอย่างนี้ใครมีรถไปเอารถของตัวเองมาเลยไป เอารถมาโชว์น้องเขาหน่อย นี่รถอะไรอ่ะ
วีโก้พรีเรนเดอร์
ออกเครื่องยนต์ VN 2005 เทอร์โบ
รถเตะเลยมา
สตาร์ทรถดิ มึงยังไม่ได้ล้วงกุญแจเลย ล้วงกุญแจแล้วเอาไปเสียบ อันนั้นมันคนละอย่างล้วงกุญแจ วุ้น วุ้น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